เพิ่งเคยได้ลองมากินร้านอาหารญี่ปุ่น feel อิซากายะที่เป็นของเชฟชาวญี่ปุ่น รสชาติเนี่ยบอกได้เลยว่าอร่อยมากแถมราคาไม่แรง และตอนนี้นะคะ เขามีโปรวันเกิดแจกไก่ทอดฟรีตามอายุบอกเลยว่าโคตรอร่อยโคตรเจ๋งโคตรคุ้ม ร้านเขามีชื่อว่า Sunny Man เป็นร้านอาหารเล็กๆ ออกแนวอิซากายะจะอยู่ริมถนนเลยค่ะ ที่ร้านเนี่ยมีอาหารให้เลือกเยอะมาก แถมราคาเนี่ยถือว่าดีเลยนะคะ ถ้าเทียบกับร้านญี่ปุ่นอื่นๆ ดูเผินๆหน้าร้านเหมือนร้านทั่วไปไม่มีอะไร แต่พอได้ลองแล้วเนี่ยบอกเลยว่าอร่อยมากครัวของเขาเนี่ยจะเป็นครัวเปิดเห็นเชฟทำอาหารเหมือนที่ญี่ปุ่นเลย เมนูแรกที่เอยได้ลองนะคะ จะเป็นสลัดปลาดิบรวม ชามนี้ สองร้อยเก้าสิบผักสดกรอบ top มาด้วยปลาดิบแบบเน้นๆราดด้วยน้ำสลัดซีฟู้ดแบบแซ่บเมนูนี้อร่อยมากค่ะทุกคน ถือเป็นเมนูเปิดต่อมรับรสเลย ไทวากิวยูเกะเมนูนี้ สองร้อยแปดสิบ เนื้อเขาเนี่ยนุ่มมาก top มาด้วยไข่แดง ตอนกินต้องคลุกไข่แดงให้เข้ากับเนื้อหอมนัวสุดๆ feel เหมือนกินปลาดิบเลย ปลาแซลมอนลมควัน อันนี้ สองร้อยเจ็ดสิบ ปลาแซลมอนเนี่ยเชฟจะหั่นมาแบบเนื้อหนา ตอนกินจะได้กลิ่นลมควันแบบอบอวลอยู่ในปากหอมมากเลยค่ะทุกคน ก่อนกินต้องบีบเลมอนลงไปแบบนี้ เป็นการเพิ่มอรรถรสในการกิน ไข่ม้วนไส้ชีสและปลาคอสจานนี้ สองร้อยห้าสิบ ไข่ม้วนนุ่มๆที่ใส่ชีสมาแบบเยอะมาก มาพร้อมไข่ปลาคอสหรือเมนไทโกะเขาใส่ให้มาแบบชิ้นหนาๆเลยนะคะ ตอนกินเมนไทโกะคู่กับไข่ม้วนและชีสเนี่ยจะมีความออกหอมๆนัวๆและจะได้ความเค็มนิดๆของเมนไทโกะมาตัดรสเป็นอีกหนึ่งเมนูที่เข้ากันได้ดีมาก สเต็กไทวากิวฮารามิจานนี้ สี่ร้อยแปดสิบ เชฟเนี่ยจะเสิร์ฟมาแบบกระทะร้อนเลยค่ะ เนื้อเนี่ยทำความสุกออกมาได้แบบพอดี ขนาดเขาเสิร์ฟมาบนกระทะร้อนนะคะทุกคนยังไม่สุกจนเกินไปเลย เนื้อจะมีความเคี้ยวหน่อยๆไม่นุ่มแบบละลายจนเกินไป กินเปล่าๆหรือจิ้มกับน้ำจิ้มก็อร่อยค่ะ อุด้งเย็นไข่ปลาคอสจานนี้ สองร้อยสี่สิบ เชฟเนี่ยจะเอาเส้นอุด้งไปคลุกกับไข่ปลาเมนไทโกะเส้นเขาลวกออกมาได้เหนียวนุ่มมากเลยค่ะทุกคนคลุกกับไข่ปลาเมนไทโกะจะออกเค็มๆนัวๆอร่อยมาก ที่นี่เขามีเมนูยากิโทริด้วยนะคะทุกคน แต่ละเมนูเนี่ยเชฟเขาจะย่างบนเตาถ่านร้อนๆย่างออกมาได้แบบกำลังดี แต่ละเมนูคือนุ่มมากค่ะทุกคน เอยได้ลองทั้งสะโพกไก่เนื้อแน่นเด้ง อกไก่บ๊วย อันนี้จะเป็นอกไก่ที่ top มาด้วยซอสบ๊วย คอหมูวาซาบิ ตอนกินเนี่ยจะได้รสวาซาบิเข้ากับคอหมูมาก สามชั้นจะมีความนุ่มแล้วก็มีมันแทรก ลูกชิ้นไก่จะกินกับไข่แดงเยิ้มๆแบบนี้ค่ะ เบคอนพันมะเขือเทศ ตอนกินเนี่ยจะได้ความหอมจากเบคอน และความฉ่ำจากมะเขือเทศ ปิดท้ายด้วยกระเจี๊ยบเขียว และอย่างที่บอกนะคะ เขามีโปรวันเกิดรับไก่ทอดฟรีเท่าอายุ ไก่ทอดเขาเนี่ยเอยแทะจนหมดเลยค่ะ เขาจะทอดไก่ออกมาได้แบบหนังกรอบเนื้อนุ่ม แล้วเอามาคลุกกับซอสหวานๆนัวๆ เมนูนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ใครมาก็ต้องสั่งสำหรับเงื่อนไขนะคะ คือต้องอยู่ในเดือนเกิดทานอาหารครบ สองพัน ไม่สามารถนำไก่ทอดกลับบ้านได้ และต้องจองก่อนล่วงหน้า สอง วัน สามารถโทรจองได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด ศูนย์ สี่ สาม ศูนย์ หนึ่ง สี่ ร้านซันนี่แมนเนี่ยจะอยู่ปากซอยเจริญนคร สี่สิบห้า สามารถจอดรถริมถนนหน้าร้านได้เลยค่ะ เขาจะเปิดวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่ ห้าโมงเย็นถึง ห้าทุ่ม และวันเสาร์อาทิตย์ตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงครึ่งถึง ห้าทุ่ม